อ๋อ อ๋อ ครับ เอาเลย ไม่ใช่ตำรวจนะครับ ไม่ใช่ตำรวจ
ช่วยดูด้วยครับ
เชิญดู พี่มาดูเลยครับ เจ้าของมาดูด้วย
พี่มาได้นะครับ ช่วยดูด้วยนะครับ
ผมถามเลยนะครับ เดี๋ยวไม่มีตำรวจนะครับ ไม่มีตำรวจ
เจ้าพนักงาน ปปส. ครับ นะครับ
แป๊บเดียว
ก่อนเลยครับ ก่อนเลย ก่อนเลย ลงเลย ลงเลย พี่ลงเลย
มา พี่แรกกันนะครับ
พี่เลี้ยงกัน ลง ลง
พี่ให้แฟนก็ได้
น้องไม่ต้อง น้องไม่ต้อง เอาพี่ลงเลย
ไม่ครับ พี่แรก
พี่ต้องลงเองครับ
เดี๋ยวลงเองใส่ลาวล่ะ ลงไปเลย ยังอยู่ในเป้าครับ เอาเปิด เปิด ไม่มีตำรวจครับ ไม่มีตำรวจ เป็นอาสา อส. อส. นะครับ เป็น อส. ทั้งเม็ดเลย
พี่พักอยู่ไหนนี่พี่
ควนโยงครับ
ฮะ
ควนโยง ควนโยง
ควนโยง ที่นี่มาจากไหนครับ
ไม่ มาจากควนโยง
อ๋อ โอเค อ่ะ ได้ครับ